สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปูผ้าปูที่นอนนะคะ โดยใช้ไม้พายกันค่ะ หลายคนนะคะ เวลาจะปูผ้าปูที่นอนแล้วก็ตรงมุมหัวเตียงเนี่ยค่ะ จะยกเตียงขึ้นมานะคะ มันจะทำให้ปวดหลังได้ แล้วก็สำหรับคนเวลาอายุเยอะแล้วเนี่ยมันจะเป็นอันตราย วันนี้มีวิธีแก้ค่ะ ง่ายและก็สะดวกนะคะ โดยการที่ใช้แค่ไม้พายหนึ่งอันนะคะ เป็นภูมิปัญญาไทยค่ะในการปูผ้าปูที่นอน มาดูกันนะคะ การนะคะ เราจะใช้ไม้พายตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปใต้เตียงค่ะ แล้วก็ดึงเขาขึ้น เห็นไหมคะ เขาจะยกขึ้นโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องใช้แรงมากเลยนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ จับมุมผ้าปูที่นอนยกขึ้นมาเลยค่ะ เข้ามุมให้เรียบร้อยแล้วเราก็ยกเตียงขึ้น แล้วก็เอาผ้าสอดขึ้น สามารถยกขึ้นสูงเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ที่น้ำหนักเราแค่เอามือไปไว้นะคะ แค่ต่อเราก็ดึงผ้าเราทำไมนะคะ เอาไว้ค่ะแล้วก็จัดมุมให้ตรงมุมอะค่ะ แล้วเราก็ดึงผ้าเข้าไปนะแค่นี้เอง ทีนี้ ตัวนี้นะคะ เราก็สอดไม้พายไว้แบบนี้ แล้วก็ไปจัดอีกข้างหนึ่งค่ะ ไม้พายเขาจะล็อกไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็ดึงได้แบบนี้นะคะ เราต้องมาด้านหัวเตียงก่อน ล็อกเขาไว้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็ดึงผ้านะคะ มาเข้ามุมในแต่ละด้าน แล้วเราก็ค่อยเก็บรายละเอียดแค่นี้เองค่ะ จริงๆอันนี้ได้แล้ว แต่ว่าเราสามารถดึงให้ตึงได้มากกว่านี้นะคะ พอเราล็อกเขาแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหม เอาออกนะ เหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้เมื่อสักครู่นี้เรายังไม่ได้ยกเตียงขึ้นใช่ไหมคะ ทำลักษณะเดียวกันเลยค่ะ คือเอาไม้พายสอดไปใต้เตียง แล้วก็ดึงผ้าปูที่นอนนะคะ เอาใหม่ แล้วก็ล็อกไว้แล้วก็เราก็เริ่มดึงเลยค่ะ แต่ละฝั่งนะคะ เริ่มจัดให้ตึงโดยที่ล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สอดเข้า นะคะ สอดเข้าไป ค่ะประมาณ ง่ายๆเลย แล้วก็ปูผ้าปูที่นอนได้ตึงมากแล้วค่ะเก็บรายละเอียด ด้านหลังเป็นขั้นสุดท้ายค่ะ ผ้าปูที่นอนของเราก็จะตึงแล้วก็ไม่ต้องยกเตียงขึ้นด้วยค่ะ ใช้แค่ไม้พายอันเดียว มาจัดเตียงกันนะคะ เอาด้านที่เป็นขอบนะคะ เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้เตียงที่ จัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขในการอยู่บ้านนะคะ